I have these lucid dreams where I can't move a
'Cause I'm lost in the way.
สวัสดีค่ะ ไมซุงค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันแต่เช้านะคะ ในช่องของน้องสีนวลเมืองยางอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่เชียงตุงอยู่นะคะ ยังไม่ได้กลับเมืองยางก็มาอยู่เชียงตุงได้ประมาณ เอ่อ ครึ่งเดือนแล้วนะคะ ครึ่งเดือนกว่าๆแล้ว วันนี้น้องสีนวลจะไปเที่ยวตลาดหลวงเชียงตุงนะคะ เพราะว่าอะไรอะมาเชียงตุงครั้งนี้คือไปเที่ยวตลาดหลวงเชียงตุงคือบ่อยมาก ไปเที่ยวจนแบบว่าสามารถไปเป็นแม่ค้าขายของในตลาดได้เลยนะคะ <laughs> จริง แบบว่าเออต้องการสิ่งของนิดๆหน่อยๆก็ไปตลาดหลวงอะไรอย่างเงี้ย วันนี้อืมก็จะไปตลาดหลวงอีกนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อของให้กับคุณแม่เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเป็นเครื่องเสียง เอ่อ ซ่องปอกอะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเรียกแบบนี้หรือเปล่า มันจะเป็นเครื่องเสียงเล็กๆนะคะ ที่สามารถเปิดฟังแบบธรรมะอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณแม่น้องสนเป็นคนค้าขายใช่ไหม ก็จะมาเอาของที่เชียงตุงอะไรอย่างงี้ไปขายที่เมืองยางเนาะ แล้วตอนนี้คือก่อนที่จะมาเชียงตุงอ่ะ เออ ก็ส่งเขาที่เชียงตุงก็ได้ส่งไปแล้ว แล้วขายดีนะคะ ก็หมดแล้ว ตอนนี้คุณพ่อก็เลยบอกว่า เออ ถ้าน้องสนว่างก็ไป ไปสั่ง ไปดูของในตลาดแล้วก็ส่งมาให้อีกซี เพราะว่ามีคนมาซื้อ มาถามซื้อเยอะ แต่ว่าของหมดอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นลำโพงอ่ะทุกคน ลำโพงเล็กๆอ่ะ ลำโพงเล็กๆนะคะ ที่สามารถแบบใส่ memory card แล้วก็สามารถฟังเพลงฟังธรรมะอะไรเงี้ย สำหรับคน คนสูง เอ่อ ผู้สูงอายุเนาะ ที่ที่แบบจะต้องเปิดฟังธรรมะอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ที่บ้านคุณปู่ยังเปิดอยู่นะคะ เปิด เปิด เปิดธรรมเนาะ เปิดธรรมไว้อะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะ ก็เลยจะไปซื้อไอ้นี่ให้คุณแม่นะคะ แล้วก็น้องสนจะไปดู เพราะวันก่อนน้องสนซื้อชุดใช่ไหม ชุดไทยใหญ่ แต่ว่ายังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ชุดนะคะ อ่า เป็นผ้าเนาะ เป็นผ้ามา ก็เลย ก็เลือกนะคะ เลือกว่าจะเย็บอะไรอะ จะเย็บแบบเนาะ จะเย็บแบบไหน คือแบบอันเนี้ยทุกคน คือน้องสีนวล มันไม่ใช่แบบใหม่นะ มันคือแบบเก่าออกมาแต่ไหนแต่ใดแล้ว คือมันชอบชอบมาก น้องสวนเห็นเขาอ่าลงใน Facebook อะไรเงี้ย คือชอบมากนะคะ ชอบจนแบบว่า เนี่ย ไปซื้อมาจนได้นะคะ คืออันนี้มันไม่ใช่แบบเพิ่งมาเนาะ มันออกมาแต่ไหนแต่ใดแล้ว คือเข้าใจคนว่าชอบไหมอะ ต่อให้มันจะออกมาเออนานแค่ไหน หรือมันจะออกแบบใหม่มาอะไรยังไงก็ไม่เอานะคะ อ่า จะเอาไอ้ที่ชอบเนี่ยนะคะ ต่อให้มันออกมานานก็จะเอา เพิ่งออกมาก็จะเอา เพราะคนชอบแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ก็เป็นสีดำกับสีทองนะคะ น้องสนเจอแล้วว่าจะเย็บแบบไหนดีนะคะ เดี๋ยวน้องสนจะให้ทุกคนดูว่ามันจะเหมาะหรือไม่นะคะ ถ้าถามว่าจะไปเย็บไปใส่ที่ไหนก็ไม่มีไม่มีงานอะไรนะคะ ก็ซื้อไปเก็บไว้นะเพื่อที่ เพราะในหมู่บ้านน้องสนก็จะมีงานบวชอีกอยู่แหละ ถ้าเขาอนุญาตให้บวชเนาะ เพราะมันจะมีงานบวช กะว่าจะบวชตั้งแต่แต่ไหนแต่ใดแล้ว ก็คือโควิดนะคะ ก็เลยไม่ได้บวช กะว่าจะบวชประมาณหลังสงกรานต์อะไรอย่างนี้เนาะ เห็นเขาบอกว่าถ้าเขาอ่าถ้าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาอนุญาตให้บวชนะคะ ก็จะบวชประมาณนั้น อ่า ก็เลยซื้อไว้ก่อนก็ไม่ผิดเนาะ ไหนๆก็มาเชียงตุงอะไรเงี้ย มีเวลาไปเลือกอะไรอย่างงี้ก็เลือก สิ่งที่ชอบนะคะ ชุดหนึ่งอันนี้ราคา สองหมื่นห้าพัน นะคะ เราแม่ค้าน้องสนก็ต่อต่อต่อราคาเหลือจนสองเหลือจนสองหมื่นสามพันหรอ อะไรสักอย่างแรกไม่สองหมื่นสามพันก็สองหมื่นสองพันนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ก็เหลือชุดสุดท้ายนะคะ คือน้องสนไม่ได้หาจนทั่วตลาดหรอก ก็ไปเจอร้านเขาขายอะไรเงี้ย คือเราผ่านไปเห็นเขาแบบอะไรอะแขวนไว้อย่างงี้เนาะ เอ้ยมันคือแบบที่น้องสนอยากได้นี่อะไรเงี้ย คือน้องสนเคยไปถามอีกร้านนึง มันก็ไม่มีสีม่วงที่น้องสนอยากได้เนาะ ก็ไปเจอสีนี้ ก็มีอยู่สีเขียวกับสีดำอ่ะ ก็เออโอเค เลือกสีดำดีกว่า เพราะสีดำก็ยังไม่เคยมีชุดสีดำเนาะ ก็เลยเลือกสีดำ เดี๋ยวน้องสนจะให้ทุกคนดูแบบนะคะ ว่าแบบมันจะสวยไหม จะเหมาะ จะเหมาะไหมอะไรอย่างงี้เนาะ แบบมันจะสวยไหม ถ้าดูในนี้นี่คือสวยนะคะ สวยเพราะว่าคนใส่ก็สวยนะคะ แบบก็สวย แต่ถ้าน้องสนใส่นี่คงไม่รู้นะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสื้อ เสื้อ แบบเสื้อนะคะ ก็จะเอาแบบนี้ จะเย็บแบบนี้ ก็เลยวันนี้จะไปตลาดใช่ไหม ก็จะไปหา เขาเรียกอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่ หาแบบนี้ เขาเรียกว่าแคปเซอร์นะคะ แคป อ่า แบบนี้แหละ จะไปหาตัวนี้ แล้วก็กับแบบนี้แบบนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะมีหรือไม่นะคะ คือ คือชอบมาก แล้วมันก็สวยมากเลยนะคะ ดูเหมาะมาก คนใส่ก็งาม โอ้ ถ้าแต่ง ถ้าน้องสนแต่งออกมาได้แบบนี้คงแบบ perfect งามขนาด <laughs> นี่นะคะ อุ้ย สาวก็สวยมากเลยนะคะ นี่ก็จะเย็บเจอแล้วนะคะ เจอแบบนี้ก็เลยจะเย็บแบบนี้ จะไปหาซื้อ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ในตลาดเนาะ ว่าวันนี้ก็จะไปตลาดอยู่แล้วไง ไม่รู้ว่าจะมีขายหรือเปล่านะคะ คือหาหาหาแบบมาตั้งนานแล้ว น้องสนว่ามันน่าจะเหมาะแหละนะคะ น่าจะเหมาะ <laughs> มันจะเป็นโบคว่ำบัวหงายเป็นสัญลักษณ์ของเชียงตุงใช่ไหมทุกคน สัญลักษณ์ของชุด ไทยขืนนะคะ โบคว่ำบัวหงายอะไรอย่างเงี้ย ชอบแบบนี้มากเลยอะน้องสนก็หาเจอแล้วนะคะ วันนี้ก็จะไปตลาดก็โอเค ถือโอกาสไปหาเลยทันทีนะคะ ก็ไปเดินตลาดวนไปวนมาถามไปถามมาเนาะ ไปเที่ยวตลาดทีไรนี่คือแบบกระเป๋านี่เบาขึ้นทุกทีเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้น้องสนก็ยังอ่า เพิ่งแกงเนื้อไก่เนาะแกงจืดเนื้อไก่ให้คุณแม่ก็ยังไม่เสร็จก็เลยยังไม่ได้ไปนะคะแล้วตอนนี้มันก็ยังหนาวเลยค่ะเมื่อกี้ไฟหลับไฟดับก็เลย ไฟเพิ่งมานี่แหละค่ะ เดี๋ยวโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดเลยนะคะทุกท่าน ว่าตลาดจะคึกคักแค่ไหนว่าตลาดเชียงตุงก็คึกคักทุกวันเลยค่ะเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะแต่ว่าต้องรอให้แกงคุณแม่สุกก่อนนะคะถึงจะไปได้ค่ะ ไปเจอกันในตลาดนะคะ อ๋อ แล้วก็ลืมไปอีกอย่างนะคะที่วันนี้น้องสาวจะไปจ่ายตลาดใช่ไหมก็คือจะเอาเงิน อะไรนะเงินบาทนะคะจะเอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินจัดนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าราคาเงินบาทวันนี้จะสูงหรือจะอาจจะได้เยอะหรือจะได้น้อยเนาะ ครั้งที่แล้วคือไปแลกก็คือได้อยู่ หนึ่งพัน เนาะได้อยู่ สี่หมื่นสี่พัน จัดนะคะไม่รู้ว่าวันนี้ราคาจะตกหรือจะขึ้นนะคะเพราะว่าอ่าเงินจัดที่แลกมาก็หมดแล้วนะคะเพราะว่าไม่ใช่ของของน้องสวนจะแลกไม่ใช่นะคะคือของคุณแม่เนาะจะแลกเพื่อที่จะไปซื้ออ่า อะไรอะ เมื่อกี้ที่บอกเนี่ยน้องสวนจะให้ดูนะคะเพราะที่นี้มันก็มีอยู่นะคะ นี่ไปซื้อตัวนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะว่า คุณแม่น้องสวนเขามาสั่งที่นี่ไปขายที่เมืองยางเนาะซื้อเป็นแบบสิบอันยี่สิบสามสิบอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ทั้ง memory card ด้วยนะคะที่เอ่อมาซื้อที่เชียงตุงเนาะถ้าปกตินะคะ บ้านเมืองปกติคือไม่ซื้อที่เชียงตุงนะคะจะสั่งทางจีนมานะคะอันนี้คืออันนี้เขาก็สั่งทางจีนนะคะสั่งทางจีนมาถ้าซื้อที่เชียงตุงก็จะแพงกว่า สั่งทางจีนเนาะถ้าเราสั่งทางจีนโดยตรงอันนี้ก็จะได้ราคาถูกหน่อยเพราะว่าอันนี้เขาก็เอาทางจีนมาขายแล้วเราก็มาเอาทางนี้ไปขายที่เมืองยางก็มันคือสองต่อเลยเนาะทุกคนอ่าราคาก็จะแพงหน่อยนะคะถ้าบ้านเมืองปกติอันนี้ก็คุณแม่ก็จะจะไป ซื้อทางเมืองลามานะคะเมืองลาแต่ตอนนี้คือถนนมันปิดไงก็สั่งของมาไม่ได้นะคะอ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่า หนึ่งพัน นี่จะได้เท่าไหร่ก็ไม่ได้แบบจะไปแลกเป็นหัว อะไรอะหัวหมื่นหัวแสนนะคะแค่ไปแลกแค่สองพันนะคะ สองพันนะคะเพราะว่าประหยัดได้ประหยัดไปเนาะ <laughs> นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูแกงคุณแม่นะคะว่า เออยังไงสุกหรือยังนะคะนี่ น้องสนก็ นี่นะคะแกงเนื้อไก่โอ้คุณแม่กินเนื้อไก่ทุกวันนะคะแกงจืดเนื้อไก่ นี่เลยจ้าเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่ตลาดนะคะว่า ต้องแกง อ่าเราแกงคุณแม่สุกแล้วก็ให้คุณแม่ทานข้าวทานยาก่อนถึงจะไปได้อ่าจะไปเที่ยวตลาดประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็ได้แล้วแต่น้องสนเนาะเราจะได้ไปทำคลิปแบบเออตามสบายไม่ต้องมีเรื่องกังวลกังวลใจอะไรอีกอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราไปแล้วเอ้ยเรามีธุระต้องทำอันนี้นี่เราต้องรีบไปรีบกลับอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ค่อยสะดวกสบายนะทุกคน <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันที่ตลาดเดี๋ยวเราไปดูว่าอ่าราคาเงินบาทวันนี้จะได้เท่าไหร่นะคะแต่สาธุแต่ก็ขอให้ได้เยอะกว่าเดิมนะคะได้ประมาณ สี่หมื่น สี่พันห้าร้อย จัดนี่คงดีนะคะ อุ้ยแลกแค่ สองพัน คือแบบขอจริงขอจังเลยนะน้องสีนวลนี่ <laughs> โอเคค่ะ หรือว่าเจอกันที่ตลาดหลวงเชียงตุงนะคะ
ถึงตลาดแล้วนะคะ นี่ตอนนี้ก็มอเตอร์ไซค์มาจอดที่เขาจอดมอเตอร์ไซค์กันเนาะเออค่ามอเตอร์ไซค์ค่าจอดมอเตอร์ไซค์ที่นี่อ่ะจะประมาณสามร้อย สามร้อยจัดนะคะ ก็จะแพงกว่าที่เมืองยาง นิดนึงนะคะ ที่เมืองยางก็แค่หนึ่งหยวนเนาะหนึ่งหยวนก็แค่สองร้อยจัดนะคะ ตอนนี้น้องสนก็อยู่ที่ตลาดหลวงแล้วนะคะกำลังจะเข้าไปในตลาดค่ะ แต่ว่า อ่ายังจะไม่แลกยังจะไม่ไปแลกเปลี่ยนเงินนะคะ จะอะไรนะ จะไปดูของที่คุณแม่สั่งก่อนว่ามีหรือไม่ ถ้ามีค่อยไปแลกเงินเนาะ ถ้าไม่มีก็คือไม่ได้แลกนะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราดูป้าย นี่นะคะ ก็คือตลาดหลวงเชียงตุงนะคะ โอเค เข้าไปเลยค่ะ วันนี้มาคนเดียวนะคะ ปกติก็มาคนเดียวทุกครั้งนะคะ ร้านที่น้องสีนวลจะไปซื้อนี่คือเขามีลูกสาวสวยด้วยนะคะ แล้วก็คือเคยออกคลิปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของกินนะคะ ของกินของหวาน ของเปรี้ยวนะคะ ขนม ว้าวแว่นสวยจังอะ แว่นสวยมากเลย เฮ้ยแว่นสวยจังอะ <laughs> อยากได้แว่น แว่นงามขนาด อืมรู้สึกว่าแว่นอันนี้สวยเนาะ ว่าไหมอะ แว่นนี่คือซื้อก็ซื้อแต่ว่าไม่ <laughs> แต่ว่าไม่เคยใส่เลยค่ะ ซื้อไปเก็บเก็บกองกองไว้ที่บ้าน ไปซื้อดีกว่าห้ามใจไว้ก่อนนะคะ ห้ามใจไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเขาบอกว่าต้นทุเรียนต้นอะไรก็มีเนาะ โอเค ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ชอบ เมื่อวานนี้ก็มานะคะ เมื่อวานนี้ก็มาตลาดนะคะ มาจนแบบว่าคนที่เฝ้ามอไซค์จะจำหน้าได้แล้วนะคะ เข้าไปทางไหนดีอะ เข้าไปทางนี้ดีกว่า เข้าไปทางนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวจะซื้อ อันนี้ยางติดแผลนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ได้ยางติด อ่า เขาเรียกอะไรที่ติดแผลเนาะ พอคุณพ่อสั่งเนี่ย อุ้ย ชุดสวยจังอะดูสิ ชอบอะ งามขนาด นี่โบฟ้อมโบหงายอีกด้วยนะคะ ก็จะมีสีให้เลือกเยอะแยะ เอ้ย ทำไมชุดนี้สวยจังอะ สีสวยงาม โอเค เราไปที่ร้านที่คุณแม่ให้มาซื้อของก่อนนะคะ ก็ต้องไปดูของคุณแม่ก่อนว่าจะมีหรือไม่นะคะ อ๋อ เดี๋ยวน้องสนจะแวะถามของน้องสนที่อยากได้เลยนะคะ ที่ว่า อุ้ย ลืมโทรศัพท์เปล่า อืม เดี๋ยวเราลองถามดีกว่านี่มันก็จะเป็นร้านแบบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราถามดีกว่าว่าจะมีถึงเปลี่ยนแคปที่ไหนมีอยู่ว่าเมื่อ <laughs> ไม่มีค่ะ ไม่มีนะคะ ก็ต้องเดินถามทั่วไปนะคะ มันจะมีร้านข้างหลังนี่อีกร้านหนึ่งใช่ไหมอะ ดูเหมือนน่าจะใช่ หรือว่าแค่คิดเองนะคะ ไม่ใช่ค่ะ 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 ไม่มีค่ะ ก็ต้อง มาที่ชุดไทยใหญ่ก็จะเป็นชุดไทยใหญ่เลยนะคะ มาแถวที่ขายชุดก็ขายชุดเลย แล้วไหนไปถามร้านนี้ดู กลัวไปถามแล้วกลัวไม่มีอ่ะ แบบนี้ นี่ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะคะ ร้านนี้ก็ ลุง ลุง โอ้ย นี่เลยนะคะ ก็เมื่อกี้ไปถามไอ้ที่เสื้อเนาะ แต่เสื้อก็ไม่มีก็มาหา นี่ ลำโพงเล็กๆนะคะ คืออยากได้สีแดงแต่มันมีแค่สีดำนะคะ ตอนนี้ ถ้าของมีถึงจะไปแลกเปลี่ยนเงินนะคะ ถ้าของไม่มีก็คือไม่แลกค่ะ <laughs> นี่จ้า อยากได้แบบไหนก็มาซื้อได้นะคะ ร้านนี้วันนี้ลูกสาวเขาไม่มา น้องสนก็ยังไม่ได้ทานอะไรมา ก็ทานแบบกาแฟมาแก้วนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนกลับหิวค่อยกินนะคะ ที่เขากำลังโทรถามอะไรพี่สาวอะไรอย่างงี้เนาะ อีกร้านหนึ่งว่าจะมีสีแดงหรือไม่นะคะ เพราะที่บ้านน้องสนมีสีดำนะคะ คนอยากได้สีแดงอะไรเงี้ยถึงมาซื้อ ถึงมาซื้อสีแดงนะคะ ราคามันก็จะแพงกว่าปกตินะคะ เพราะว่าของเรามายากนะคะ เนี่ย สีแดงไม่มีก็ต้องโทรถามแม่อีกค่ะ นี่เลยนะคะ ก็ได้ไปแลกเปลี่ยนเงินแล้วก็ไปจ่ายค่า เอ่อลำโพงของคุณแม่แล้วนะคะ แล้วคือทุกคนรู้ไหมว่าน้องสนในตลาดเนี้ย ในตลาดเชียงตุงนี่คือมาเที่ยวตลาดบ่อย แต่ว่าไม่เคยเที่ยวแบบว่าทั่วเลยนะคะ จะมีแผนกนี้ที่น้องสนไม่เคยไปเลย <laughs> จริง ก็เคยเดินแต่แบบถนนใหญ่นะคะ ไม่เคยเข้าไปข้างในแผนกนี้เลย แล้วตอนนี้คือดูจากเอ่อรูรองเท้าก็คือชอบนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเดินแถวๆนี้ดูนะคะ ว่าจะ มีอะไรแค่ไหนไหมนะคะ เพราะว่า ไม่เคยเดินจริงอะทุกคนมันจะมีอยู่สี่เขาแยกเป็นสี่แผนกเนาะ ทางนี้ทางนี้ทางนู้นทางนู้นนะคะ แต่ทางเนี้ยไม่เคยเข้าไปดูเลย ไม่เคยเข้าไปเที่ยวเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ตลกมากนี่ทุกคนไม่เคยเข้าร้านแบบนี้เลยนะคะ ไม่เคยไปนั่งกิน อ่าเขาเรียกอะไรอะที่เขา เผาบนเอ่อในเตาอะ นี่นะคะทุกท่านก็อีกร้านหนึ่งไม่มีก็อีกร้านหนึ่งมีอยู่นะคะเอ่อตอนนี้กำลังจะไปแลกเปลี่ยนเงินนะคะเพราะว่า <laughs> ของมีก็ต้องเปลี่ยนเงินเดี๋ยวจะไม่มีอะไรจ่ายแม่ค้าเขาเอานะคะเดี๋ยวเราไปดูราคาเงินนะคะว่าจะเท่าไหร่นะคะวันนี้ เงินอะไรนะเงินบาทนะคะ อ่า เงินบาท เงินบาทสองพันนะคะ แลกเปลี่ยนแลกเป็นเงินจัดเนาะไม่รู้ว่าเท่าไหร่ โอเค ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ ไม่เห็นสนใจเลย เงิน
อ่ะสี่หมื่นสี่เฮงอ่ะโอ้
สี่หมื่นเสียง
เรือบันปักมันผู้เล็กแต่ก็
อ๋อได้ได้ขึ้นอยู่หนึ่งอ่าอะไรนะสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยจาร์ดนะคะเออครั้งที่แล้วคือได้สี่หมื่นสี่พันนะคะอันนี้โอ้ยได้นิดนึงก็ว่านิดนึงเอาแล้วสองพันแค่สองพันนะคะ <laughs> แค่สองพันนี่คือแบบโอ้โหพูดจริงพูดจังเลยนะคะเรา นี่เลยค่ะก็ได้เยอะกว่าวันก่อนนิดนึงนะคะได้เยอะกว่าวันก่อนพันละหนึ่งร้อยจาร์ดนะคะ ก็ได้อยู่แปดหมื่นแปดพันสองร้อยจัดนะคะสองพัน โอเคโอ้โห เขานับตังค์แบบสุดยอดเลยนะคะ ถ้าเราสนนับนี่คนละเรื่องกันนะคะ <laughs> โอเคงั้นเราไปกันเลยค่ะไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เมื่อกี้ก็เจอคนเมืองยางเนาะก็ทักกันสักนิดนึง ครั้งที่แล้วก็มาซื้อหมวกตรงนี้นะคะแต่ก็ไม่ใส่ค่ะอะไรไม่รู้ซื้อซื้อแต่ไม่ใส่อันนี้โอ้เขาก็จะมี อ๋อที่เย็บเสื้อที่เย็บเสื้อผ้าเหรอ เอ้ยมีอันนี้ออกไปก็จะเป็นทางเขาขายผักเนาะมีรองเท้า แต่ดูเหมือน ทางนี้จะไม่ค่อยมีคนเดินสักเท่าไหร่เนาะ น้องเสือก็ยังไม่ได้กินอะไรเมื่อกี้คือเขาถามว่าเออเขาเนี่ยมาทำมากินข้าวอะไรเงี้ยกินไม่อยากเออกินแล้วค่ะอะไรเงี้ยเออตลกมากที่จริงยังไม่ได้กินนะคะ ที่จริงยังไม่ได้กินเลยค่ะ ก็มันก็ไม่ค่อยมันก็ไม่มีอะไรนะคะ มันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ อืมอันนี้ก็จะเป็น ชา ชานะคะถ้าชาอะไรนะ บ้านนะบ้านหมู่บ้านอะไรนะ ที่จะอร่อยแล้วก็หอมสุดนะแว่นอีกแล้วเจอแว่นนี่คือเหมือนเป็น อะไรอะ เหมือนเป็นแฝดกันเลย แว่นรองเท้ากระเป๋าอันนี้ <laughs> โอเคไปหาอะไรกินก่อนเนาะทุกคน หิวแล้วเดินไปเดินมาก็เริ่มหิวแล้ว เริ่มแบบร้อนนิดๆแล้วนะคะ
တိပြုပေးပါ။ဈေးဝယ်သူများ မှ
ร้อนก็ร้อนนิดๆแล้ว คนเยอะมาก อันนี้คือเขาประกาศนี่คือเขาประกาศอะไร
သတိပေး ပြောကြား ပြီး
อ่า อะไรอะ
လေး ဈေးရောင်းချ သူသည်
ระเบียบเนาะระเบียบ
ပါးစပ်နှင့်နှာခေါင်း စည်းများ
มาเดินตลาดต้องทำอะไรยังไงบ้าง
လုံး ဝလုံးဝစနစ်တကျတပ်ဆင်ရပါမည်။
อืม ก็คือเรื่องปิดแมสนะคะ
လူအများလာ ရောက်ဈေး ဝယ်ချိန်သို့မဟုတ်လူအများလာရောက်ဝယ်ယူလေ့ရှိသည့်ဆိုင်များတွင်ဈေးရောင်းချသူများသည်
อืม
မျက်နှာအကာ face shield ကိုပါ တွဲဖက်တပ်ဆင်ပါ။ငါးငွေလက်ခံကိုင်တွယ်ပြီးတိုင်းအများသုံးပစ္စည်းတစ်ခုကို
นี่ ลืมซื้อยาดมนะคะ
မကိုင်တွယ် မီနှင့်
ยาดม
ကိုင်တွယ်ပြီးတိုင်းဆပ်ပြာနှင့်ရေကိုအသုံးပြုဖို့
ก็หมอข้างห้าปากล่ะ
ทุกคน เออเซ็งไรกินก็เร็ว
อ๋อ
ซื้ออันนี้นะคะ มีเนื้อด้วยใช่ไหมขยองหวย
อ่อนเอาแล้วนะ
อ๋อที่อยู่ขายมั่ว
อ่อนสองปากเนี่ยเหรอ
ห่อหนึ่งสองปากอ่ะ ก็ซื้อไปเท่าไหร่ดีอ่ะ อัน อันนี้ก็เหมือนกันนะ
เหมือนกันนะ
นี่ก็เหมือนกันเนาะ
อ๋อใส่อ่ะ
น้องสนก็อยากได้แบบว่า
อืมอ่านลูกอ่านอะไรแล้วนะ
เอา เอาขยองหวยสามห่อแล้วข้าวหมักเป้าสองห่อ
เอาอะไรอ่ะ
นี่นะคะ ก็ห่อละสองร้อยจาร์ดนะคะ
อ๋อ
ก็รวมกันนะคะ เพราะว่าอยากกินหลายอย่างอะไรเงี้ย ถ้าซื้อไปอย่างละพันจาร์ดก็คือมันเยอะกินไม่หมดนะคะ นี่ มีเนื้อด้วยใช่ไหม นี่นะคะ นี่เลยนะจ้าทุกท่านก็ได้ไปซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เอ่อ ของของน้องเสร็จแล้วก็คือไม่ได้นะคะ ก็ได้ของของแม่นะคะ ตอนนี้ก็มาหาอะไรกินก่อนกลับนะคะ ก็ มากินข้าวหมูกรอบนะคะ ก็จะมีข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบข้าวขาหมูนะคะ นี่ร้านนี้เลยที่น้องสนซื้อไปกินที่โรงพยาบาลนะคะ ที่โรงพยาบาลตอนที่เฝ้าแม่อยู่โรงพยาบาลนะคะ ก็ร้านนี้เลยเนี่ยร้านนี้คือมากินประจำนะคะ เอาข้าวหมูกรอบหนึ่งที่ค่ะนะคะ ตอนนี้ ก็ รออยู่นะคะ ไม่รู้ว่ากล้องน้องสวนคือมันตั้งได้อะไรยังไงบ้างนะคะ มันต่ำไปหรือเปล่า นี่เลย ก็กรอบ อันนี้นึกว่าแรกๆเสื้อของแท้นะคะคือมันไม่ใช่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะข้าวหมูกรอบข้าวขาหมูข้าวมันไก่นะคะร้านนี้คือมาประจำแต่ว่าอันนี้คือมาแล้วกินที่หน้าแบบ อะไรอะหน้าที่เขาวางของขายนี่คือครั้งแรกนะคะ ปกติมาก็จะกินนั่งโต๊ะข้างในเนาะ นะคะทุกคนกินข้าวด้วยกันค่ะ ช้อนกับ ส้อม ค่ะทุกคนไม่เกรงใจแล้วนะคะ ไม่เกรงใจแล้วนะคะน้ำซุปก็ร้อนๆ อุ้ยรู้สึกว่าหิวข้าวไม่รู้นะคะทำไมมือสั่นๆแบบเนี้ย อ๋อ ผักชี มีแตงกวาแล้วก็มีผักกาดนะคะ วันนี้ใส่ใส่แบบชุดแบบกางเกงก็สีฟ้าอ่าเสื้อก็สีฟ้านะคะรองเท้าก็สีฟ้า โอีกแล้ว กินข้าวเอาค่ะค่ะกินน้ำ ห้องก้อยน้ำไปแก ข้าวขาว กินข้าวนะคะข้าวกินข้าวเอาค่ะกินน้ำค่ะโอเคอะไรละ ว่าอะไรใครนะคะตกใจเลย แฟนคลับนะคะ ที่เขาไปเที่ยวหาถึงที่บ้านนะคะ
แต่ว่ากับว่าแบบถูกต้องไหมนะ
กำลังอ้าปากอยู่แบบเขินเลยอ่ะ
ไม่ยังมี
หมูกรอบมาก ลืมไป ฟันเรา อร่อย เลิศ กินแล้วก็กลับแล้วค่ะทุกคน กินแล้วก็กลับแล้ว อร่อย
ใช่แล้วพี่เลยก็เนี่ย
คนก็ไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ เพราะมันตลาดก็เริ่มวายแล้ว นี่นะคะทุกท่านก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็ได้กินข้าวแล้วก็กลับนะคะ อะไรนะ คือของโอ้ยลืมไปของมีใน อ่าหลังหลังมอเตอร์ไซค์นะคะ ของที่คิดว่าจะไปซื้อคือไม่มี แต่ของที่ไม่คิดว่าจะซื้อก็คือได้มานะคะ ชอบเล่นตลกกับน้องสวนจริงๆเลยนะคะ ที่ไปซื้อที่แบบว่าจะเย็บกับเสื้อนี่คือไม่มีนะคะ หาก็ไม่มีเลย ไม่รู้ว่าต้องไปหาที่ไหนเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากลับได้เครื่องสำอางมัสคาร่ากับอายไลเนอร์แล้วก็ได้อะไรอีกนะ ที่โกนคิ้วแล้วก็ได้หวีมานะคะ เออ นี่คือคนคนละเรื่องนะคะ สิ่งที่แบบว่าจะไปซื้ออันนี้แต่กลับไม่มี แต่ว่าได้แต่ว่าไปซื้ออีกอันหนึ่งที่ไม่ได้หวังว่าจะไปซื้อนะคะ ก็นี่แหละค่ะก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เนี่ยก็โอเคค่ะ ไปเที่ยวตลาดจนแบบประมาณ สามสี่ ชั่วโมง น้องสมไปตั้งแต่ประมาณกี่ชั่วโมงไม่รู้ตอนนี้คือประมาณ อ่า จะประมาณบ่ายๆแล้วนะคะบ่ายๆแล้วโอเคค่ะยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้น้องสวนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ